ครับสวัสดีนะครับ สวัสดีอยู่กับเราช่องแม่น้อยพังศรีนวลนะครับ ตอนนี้ก็ ฝนตกนะครับ บรรยากาศ ตอนฝนตกนะครับ สาวๆเรา ก็คึกคืนนิดนึงนะครับ <laughs> วันนี้ฝนตกนะครับ อีกแล้ว น้องตองเหมือนรู้สึกจะชอบนะครับ วันฝนตกนะครับ ดูนะครับ <laughs> เล่นเหมือนเด็กๆเลยนะครับ เอาเอา เอา เอาแล้ว <laughs> น้องชอบฝนแล้วครับ โดนอากาศเย็นๆแล้วก็จะคึกหรือเปล่านะครับ น้องตองทับอยู่เด้อ นะครับ ความรักของสาวๆของเรานะครับ เวลาที่เหมือนกับมีการตกใจอะไรก็จะนี่นะครับ วันนี้ฝนตกนะครับ แล้วก็ หน้าบ้านก็ออกไม่ได้นะครับ สาวๆเราก็เลย ไม่ได้เดินไปไหนนะครับ วันนี้ ทำความสะอาดล้างก็อยู่ด้านในเลยนะครับ ใช้น้ำบาดาลของเราฉีดเลยนะครับ โอ้สีนวลเป็นอะไรครับคัน เพิ่งล้างเสร็จใหม่ๆนะครับ แต่ว่าน้องตองคือทาแป้งไปเรียบร้อยนะครับ <laughs> เต็มตัวเลยนะครับ ก่อนที่จะถ่ายก็ทั้งนั่งทั้งจะนอนเลยนะครับ ความรักของสองสาวของเรา วันนี้ ฝนตกตั้งแต่ 5 โมงเลยนะครับ น้องตองทำอะไร <laughs> อ้าวอ้าว อ้าว <laughs> เป็นล้วงของน้องแล้ว วันนี้สองสาวเราไม่ได้ออกไปไหนนะครับ อยู่แต่ในบ้านเลยฝนตกนะครับ ก็ กำลังใจให้กับสาวๆของเรานะครับ ฝนตกแต่ว่าแดดออกนะครับ แดดก็ยังมีแสงแดดแต่ว่าเหมือนกับว่า ฝนตกแต่ว่ามีแสงแดดอยู่นะครับ น้องตองน่าจะคันนะครับ เพราะว่าไม่ได้ถูเสาเล่นเสานะครับ เวลาที่โดนฝนก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ ช้างก็เหมือนกับถูกความเย็นนะครับ ก็จะ ถ้าบ้านภาษาผมก็เรียกว่าหาวนะครับ ที่หาวนะครับ <laughs> มันก็จะ ดูสดชื่นนะครับ เวลาโดนฝนครับ เพราะว่าช้างเป็นสัตว์สีดำนะครับ ตัวของเขาจะอมความร้อนนะครับ ดูน้องตองสปาโคลน อ้าว เล่นแล้ว ครับ คลิปนี้ก็เหมือนกับว่าไม่ได้ทำคลิปอะไรให้แม่ๆดูนะครับ ก็เลยถ่ายให้ดูสาวๆ ถ่ายสาวๆให้แม่ๆดูเวลาวันที่ฝนตกนะครับ ว่าน้องๆเราจะอยู่ยังไงนะครับ อ้าว เล่นแล้ว ดูนะครับ น้องตองจะทำอะไรอีกนะครับ ตาเล่นดินแล้ว ตา ตา เอ้า เออ จะแต่งโต๊ะให้เลยนะ ไม่ได้ไป ถูตัวสักทีนะครับ ก็น้องอาจจะคันนะครับ เพราะว่า ตอนกลางคืนนะครับ คือต้องมีอยู่แล้วนะครับ คือมียุงมีอะไรมากัดนะครับ ดูนะครับ เหมือนกับจะคัน หน้าฝนก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ คืออาจจะมียุง มี ตัวอะไรนะที่ ตัวเหลียกนะครับ เหมือนแมลงวันแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ มากัดนะครับ ครับ วันนี้ก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรให้แม่ๆดูนะครับ ก็วันที่ฝนตกด้วย <laughs> ให้แม่ๆได้รับดูรับชมนะครับ เวลา ที่สาวๆเรา ไปกับว่าฝนตกนะครับ ก็จะ มีการ คึกคืนนะครับ ห้าว <laughs> หาวครับ หาว คึกคืนครับ ชอบเหมือนจะชอบน้ำฝนนะครับ ถ้าได้อยู่หลักด้านนอกคือได้สปาโคลนแน่นอนเลยนะครับ คือนอนเขาจะนอนเปียกนอนกลิ้งเลยนะครับ ถ้าเป็นช้างเล็กนะครับ จะเล่นทั่วตัวเลย ทุกเชือกนะครับ ไม่ว่าช้างใหญ่หรือช้างเล็กคือเขาจะใช้โคลนนะครับ พอกตัวนะครับ เพราะว่า เหมือนกับเวลากลางคืนเนาะ อาจจะ กันยุงกันอะไรได้นะครับ วันนี้ก็ เป็นอีกวันนะครับที่ฝนตก <laughs> แต่ว่าแดดออกนะครับ ตกยังไงไม่รู้ ฝนตกแดดออก สาวๆเราเลยออกไปไหนไม่ได้นะครับติดอยู่กับบ้านนะครับ จะออกไปล้างก็ไปล้างไม่ได้เพราะว่าด้านหน้าบ้านของเราก็เหมือนกับ มีโครงการเทคอนกรีตนะครับ เสริม ถนนขึ้นมาอีกนะครับ ก็เลย จะให้น้องช้างเราไปเหยียบก็ไม่ได้ <laughs> กลัวว่าคอนกรีตเขาเทใหม่เพิ่งเทนะครับกลัวคอนกรีตเขาจะแตกก่อนส่งงานนะครับ ก็ต้องได้อยู่แต่ในบ้านนะครับ ไปไหนไม่ได้นะครับ แล้วก็วันนี้ก็ฝนตกอีก ก็เลยไม่มีคลิปอะไรที่จะลงนะครับ ก็เลยถ่าย ให้แม่ๆได้ดูได้ชมนะครับ ว่าสองสาวเวลาที่เหมือนกับว่าวันไหนที่มีฝนครับก็อาการก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ครับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับแม่ๆท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ